พรีวิว Sumeru ตอนที่ 3 เมืองแห่งสติปัญญา สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาต่อกันที่พรีวิว Sumeru ตอนที่ 3 กันครับผม กับปฐมบทแห่งเรื่องของปัญญาครับ ในคลิปนี้เราจะได้รู้เนื้อเรื่องอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะได้เห็นว่าเขาเนี่ยเอาคำว่าปัญญาไปใส่ไว้ในทุกที่ยังไง รวบรวมสรุปแล้วก็มาวิเคราะห์จุดที่น่าสนใจที่ไม่ควรมองข้ามมาฝากกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP นะครับ เติมผ่าน UID เท่านั้นไม่ต้องใช้ ID Password เลย ถูกด้วยปลอดภัยด้วยสะดวกด้วย ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกัน มาที่หัวข้อแรกของวันนี้นะครับ ปัญญาเท่ากับทรัพยากรครับผม โดยในเนื้อเรื่องในอดีตนะครับ ยาเอะเนี่ยได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าปัญญาที่ Sumeru เนี่ยมีค่ามากๆเลยนะ เหมือนทรัพยากรอย่างหนึ่งเลยครับ และมันก็เกิดขึ้นจริงใน Sumeru จริงๆครับ โดยเกิดจากการใช้โนซิสในการควบคุมนะครับ ซึ่งเจ้าโนซิสนี้เป็นมรดกจากอดีตเทพแห่งพฤกษา ท่านหญิงลุกะเดวตาหรือถ้าอ่านแบบไทยๆเนี่ยก็คือลุกะเทวดานั่นเองครับแล้วเจ้าระบบนี้นะครับ ระบบโนซิสที่ใช้ในการควบคุมทรัพยากรความรู้เนี่ยเราจะเรียกว่าอาคาชะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์สีเขียวๆอยู่ที่หูนะครับ ระบบนี้จะทำงานยังไงก็รอติดตามได้ในเนื้อเรื่องเลยครับ จากหัวข้อนี้เนาะปัญญาเท่ากับทรัพยากร ไหนลองพูดเล่นๆกันเนาะว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญญาเยอะจะมีทรัพยากรเยอะ เพื่อนๆลองประเมินค่าทรัพยากรของตัวเองดูซิว่าเรามีทรัพยากรเยอะน้อยขนาดไหนกันครับ มาต่อกันที่หัวข้อถัดมานะครับกับชาว Sumeru ไม่ฝันครับผม ผู้คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ใน Sumeru นะครับจะไม่เคยฝันมาก่อนเลยครับผม และการไม่ฝันเนี่ยพวกเขาภูมิใจมากๆเลยนะครับ เขามีความภูมิใจอย่างยิ่งเลย และถือว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งเหตุผลและสติปัญญาครับ คือถ้าเราอยู่บนเหตุผลมีสติปัญญาที่แน่นอยู่แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องฝันอะไรเลย อันนี้คือแนวคิดของชาว Sumeru ครับ ถัดมาครับผมเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ของเห็ดหรือว่าเชื้อราใน Sumeru ครับ เนื่องจากพื้นที่ในโซนป่าของ Sumeru พวกเห็ดแล้วก็เชื้อราเนี่ยจะสามารถขยายพันธุ์แล้วก็วิวัฒนาการได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพื่อมาปกป้องพวกเหล่าเชื้อราด้วยกันเองนะครับ แล้วมันก็เติบโตเป็น monster สายพันธุ์ต่างๆครับ อย่างพวกตระกูล fungus นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าในระดับต้นๆเนาะก็จะเป็นเห็ดน้องเห็ดบินไปบินมาน่ารักมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก fungus ระดับสูงแล้วก็เขาสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์ได้เลยทีเดียว พวกสัตว์พวกนี้เนี่ยก็จะมีความแข็งแกร่งนะครับ อย่างเช่นเจ้าไก่เขียวตัวนี้เลยนะ และเจ้าพวกนี้เนี่ยก็จะมีสัญชาตญาณของการหวงแหนอาณาเขตนะครับ แล้วก็มีความก้าวร้าวอย่างรุนแรงเลยครับ แอบกระซิบว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมาเป็นบอสอีกหนึ่งตัวในเกมเลยนะครับ นอกจากพวกตระกูลฟังกัสต่างๆแล้วในป่าของ Sumeru เนี่ยเรายังได้เจอกับสิ่งมีชีวิตต่างๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือสีน้ำตาลนะครับที่มีขนนกอยู่ที่หลังหูหรือจะเป็นหมูป่าที่มีเห็ดขึ้นอยู่ที่หลังแบบนี้เป็นต้นครับ ถัดมาครับหัวข้อที่4กับกลุ่ม Eremite นอกจากชาวบ้านที่อยู่ในตัวของเมือง Sumeru แล้วเนาะยังมีกลุ่มคนเป็นกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มใหม่ครับที่ชื่อว่า Eremite กลุ่มคนพวกนี้นะครับย้ายถิ่นฐานมาจากทะเลทรายโบราณแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นเอกเทศไม่เข้าร่วมกับกำลังของประเทศใดๆครับแสวงหาชีวิตด้วยสติปัญญาและความแข็งแกร่งของตัวเองและคนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะทำอาชีพเกี่ยวกับทหารรับจ้างครับลักษณะของคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะผิวสีนิดนึงเนาะการแต่งกายก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองครับและพวกทหารรับจ้างจากผืนทะเลทรายที่กว้างใหญ่แล้วเต็มไปด้วยอารยธรรมโบราณนี้นะครับผมชาวกลุ่ม Eremite เนี่ยเขายังอ้างสิทธิ์ในเรื่องของมรดกของอารยธรรมโบราณเอาไว้ด้วยนะครับเหมือนจะมีกลไกบางอย่างที่ชาว Eremite เนี่ยยึดเอาไว้และเขาจะเก็บเอาไว้เป็นที่พึ่งสุดท้ายในยามวิกฤตครับโอ้ mechanic นี้นี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับและคิดว่าเราจะได้เห็นกันในเนื้อเรื่องแน่นอนว่ามันคืออะไรครับ ถัดมาครับกับหัวข้อที่น่าตื่นเต้นที่สุดในวันนี้เลยกับตัวละคร Sumeru ครับเนื่องจากเป็นประเทศแห่งปัญญานะครับบทบาทของนักวิชาการเนี่ยจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยและตัวละครหลายๆตัวที่เราจะได้ไปเจอในเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีบทบาทเป็นนักวิชาการต่างๆด้วยอย่างเช่นตัวละครทิกนารินักวิชาการภาคชีววิทยาครับแล้วก็ยังเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าด้วยนะครับถัดมาอัลไฮทัมคนที่เราจะไปบังเอิญไปเจอที่ท่าเรือออมอสครับเขาก็เป็นหนึ่งในนักวิชาการเหมือนกันครับอยู่ในภาควิชาสัญญาศาสตร์ครับผมนี่ถึงกับต้องไปเปิด Google เลยว่าสัญญาศาสตร์คืออะไรมันคือศาสตร์แห่งการให้ความหมายการตีความครับสองตัวละครนี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของตัวละคร5ดาวเนาะแล้วก็เป็นธาตุไม้ด้วยทิกนาริจะใช้ธนูส่วนอัลไฮทัมเนี่ยจะใช้ดาบนะครับตัวละครที่เราจะได้เจอในเนื้อเรื่องในช่วงต้นเนี่ยยังมีอีกนะครับอย่างตัวละครอย่างเดย่าทหารรับจ้างจากกลุ่ม Eremite ครับเป็นตัวละครแนวสัตว์ป่านะครับมีหูด้วยตัวละครนี้จะเป็นตัวละคร4ดาวดาบใหญ่ธาตุไฟนะครับมาต่อกันที่นิโร่นะครับสาวนักเต้นรำผู้แสวงหาเส้นทางใหม่ในชีวิตอย่างศิลปะแล้วก็การเต้นรำครับซึ่งการเต้นรำแล้วก็ศิลปะในประเทศแห่งปัญญาแล้วก็เหตุผลเนี่ยมันดูอาจจะขัดขัดกันอยู่นิดนึงครับนิโร่ก็คาดว่าจะเป็นตัวละคร5ดาวดาบธาตุน้ำนะครับ และอีกหนึ่งตัวละครครับกับน้อนนาฮิดะครับเป็นเด็กสาวปริศนาคนหนึ่งที่เราจะได้เจอในเนื้อเรื่องโอ้เขารู้กันหมดแล้วว่านี่จะเป็นเทพไม้นั่นเองครับแน่นอนครับว่าเทพไม้เป็นธาตุไม้เนาะ5ดาวแล้วก็ใช้สื่อเวทเป็นอาวุธครับ และอีกหนึ่งตัวละครจากฝั่งทะเลทรายกันบ้างกับไซโน่ครับ เป็นเจ้าหน้าที่มหามาตราสำหรับตัวละครนี้จะเป็นหอกไฟฟ้า 5 ดาวนะครับ มี leak ออกมาอีกหน่อยว่า skill ธาตุของเขาเนี่ยจะเป็นการพุ่งได้นะครับ แล้วก็ตัวของ skill ulti เนี่ยจะเป็นการย้อมอาวุธให้เป็นธาตุไฟฟ้า แล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีจากที่เป็นโจมตีใกล้เนี่ยไปเป็นโจมตีไกลด้วย คล้ายๆกับแบบปาหอกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน และนั่นก็เป็นทั้งหมดของพรีวิว Sumeru ตอนที่ 3 ที่ทาง Official ประกาศมาครับผม โอ้ยทุกคนเจอหน้าตาตัวละครใหม่ๆ รัวๆ แบบนี้ใจบอดีเลยครับ เพชรในกระเป๋าตังค์เนี่ยมันสั่นไปหมดแล้ว เพื่อนๆล่ะครับ รู้สึกกันยังไงบ้างกับตอนที่ 3 นี้ ตื่นเต้นแล้วก็ชอบตรงไหนกันบ้างของวิดีโอ อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 73,408 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปกอดูหน้าตาตัวละครวนไปหลายๆ รอบนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.